ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำ เมื่อนี้คือเก่าแล้วครับพี่น้องดาบนาจะพาพี่น้องมารักษาหมอดเจาะโค่นต้นเนาะครับพี่น้อง หมอดกำลังเขาเจาะลำต้นอย่างคักเลยหมอด เจาะ เต็มโค่นต้นเลยพี่น้อง อันนี้ก็ผมก็ได้มารักษาให้ เพิ่นเนาะครับเนาะ ได้มาดูแลให้เพิ่น ก็มาเบิ่งเช้าน้ำมาเช้ามันสิออกน้ำเยิ้มน้ำเยิ้มๆเนาะครับ ก็เอา เสียบาสลัดที่ดับหน้าเฮ็ดไว้แล้วก็มาทาโคนต้นย่างไปย่างมาก็มาพ้อพอดีต้นนี่พอดีครับ มันบ่แม่นเสียไฟท็อปเด้ครับบาดนี่มันเป็น หนอน หรือว่าเป็นไอ้หมอดเจาะลำต้นเข้ามาเนี่ยน้ำเขาจะเยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ วิธีรักษาแบบบูรณาการเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้องเดี๋ยวดาบหน้าจะพาเฮ็ดเนาะครับพี่น้องเนาะ คักเอพี่น้อง โอ้ กล่องกระสันเด้อครับจับผู้เดียวเด้อ เกิดจากอัน อะไรเด้อพี่น้อง เกิดจากอันมอดมากินแล้วคนบานไฟท็อปเขากินซ้ำเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับ แล้วมาเฮ็ดผู้เดียว เกือบหอดเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบแล้ว พี่น้อง เขากับขูดกับบ่ต้องขูดหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขูดนี่มันเห็นว่ามันหอดใสซื่อๆเนาะไฟท็อปมันขึ้นหอดใสเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขูดกันเนาะ เขาก็บ่ต้องขูดคัก นะครับ ขูดให้เห็นแต่ผิวผิวผิวสิครับ ผิวผิว ผิวผิวของเงาะสินะครับเนาะ ทั้งไฟท็อปทั้งหนอนเด้อพี่น้อง ฟังที่ยังเหลืออยู่พี่น้องฟังที่ยังเหลืออยู่เอา โอกาสรอดของเขามีแล้ว โอกาสรอดของเขามีพี่น้อง โอกาสรอดของเขามีอยู่ คนกินขึ้นไปเมื่อเลยพี่น้องเลย โอ้ย นี่ครับเด้อ เขาก็ขูดเบิ่งเด้อพี่น้องคน เห็นผมว่าเห็นก้อนนี่ โอกาส เรียบร้อยเลยเด้อครับ โอ้ ฮะ บ้านหอดพี่น้อง บ้านหอดทอปันไดอยู่ บ้านไหนปันไดพี่น้องยังกันอยู่ อันนี้ไฟท็อปเลยครับพี่น้องเด้อนี่เด้อ ไฟท็อปกินแล้วก็นอนเขากินแล้วก็ไฟท็อปกินซ้ำเด้อครับเด้อนี่ โอ้ คักอีหลีคัก คักคักเลยครับเด้อ เอาเนี่ย ครับเพื่อนๆหลังจากเข้าขูดแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากเขาขูดเนี่ยแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เขาคำว่าขาเสียไฟท็อปกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าใส่นี้ได้ครับเด้อ ตามส่วนดาบหน้านี่ผสมแล้วนี่ครับนี่ ใส่ซุปเปอร์เคียละซื้อวัตถุโดนละระลึบมาแล้วล่ะครับ ซุปเปอร์เคียทั้งแท่นคุณแผ่นดินนะพี่น้องเนาะ เอาก็มาขาเสียไฟท็อปเลยบัดที่นี่ ก่อนเขาจะไปขาอันนั่นเนาะครับเนาะ ก่อนเขาจะไปขา ไอ้มอดเนาะครับเนาะสาเหตุมันเกิดจากมอดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอะไรครับนี่ ถ้าให้ทั่วด้วยครับพี่น้อง นี่ หลังจากที่เขา แล้วเขาก็ขาเสียไฟท็อป เห็นบ่ครับเห็นบ่มันสิขึ้น ป้องฟอดๆเลยเด้อครับ นี่เด้อทำหน้าใส่เด้อ ขึ้นฟ้องฟอดๆเลย ถ้าหายทั่วเลยเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ หมองหัวมันขึ้นฟองได้เห็นบ่ครับนี่ครับ มันขึ้นฟองฟองฟอดฟอดฟอดเลยเห็นบ่ครับนี่ เบิ่งทางนี้เห็นชัดเจนนะครับนะนี่คือเชื้อไฟท็อปเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับขึ้นฟองฟอดฟอดเลยครับนี่ แต่พูดเดียวพี่น้อง ใต้ทั่วเลยครับ ใต้ทั่วครับต้นเลยครับ นู่นครับขึ้นฟอดฟองฟอดฟอดฟอดเลยเดี๋ยวมันถือ เสื้อมันได้เสื้อลายเนี่ยมันขึ้น ฟองฟอดฟอดเลย เอ้ย เขาถ้าขาเชื้อไฟท็อปแบบนี้แล้ว ดาบหน้าก็สิใส่ ไอ้น้ำยา พวกไอ้ พิโคนิวเนาะพี่น้องเนาะขามอดเนาะ พวกพี่น้องพวกไซเปอร์เมททิน35พวกนี้บวกกันกับอัน โพฟีโนฟอร์ดนี่พวกนี้ผมบวกกัน3ตัวเลยเด้อพี่น้อง ผมจะบวกกัน3ตัวเด้ขาพวกขามอดนะครับเนาะ อันนี้อันมอดเขาก้อนจังไฟท็อปจังไม่เห็นเขาซ้ำที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ต้องขาเชือกไฟท็อปก่อน ขาเชือกไฟท็อปก่อน ขาเชือกไฟท็อปก่อนพี่น้อง ขาหมดเลยเด้อครับนี่เขาท่าทัวเลยเด้อครับ จะท่าแต่เฉพาะวางใดวางหนึ่งเด้อครับ ใส่นี่แหละครับไปใส่ซุปเปอร์เคียได้พี่น้องผมดับหน้าใส่ซุปเปอร์เคีย ต่อไปค่อยใส่ผสมเชื้อราเนาะครับเนาะ กลุ่มเหมือน โป พวกเมท่าก็ได้พี่น้อง พวกเมท่าเด้อพวกไอ้ ผสมท่าไว้นะครับเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่แต่คันท่าของอันแทนคุณแผ่นดินแบบนี้ไว้แต่ก็อยู่แล้วพี่น้อง อยู่แล้วครับ อยู่แล้วเจ้าดับหน้าสิใส่อัน พวกไอ้แบคทีเรียอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ พวกบาซิลลัสเนาะพี่น้องเนาะดับหน้าก็ได้ต่อเสียสดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ต่อเสียสดไปแล้ว ได้ต่อเสียสดไปแล้ว ได้ต่อเสียสดไปแล้วบาดดับหน้าก็สิได้ ประมาณนั้นห้วยใส่ได้พี่น้องบัดนี้ โอ้ พี่น้องเนาะ ครับเพื่อนๆ เขาขายท็อปแล้วเนาะที่นี่ครับมีตัวอีกตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ไอ เป็นเจียร่า มันเจียร่าเนาะครับเนาะเป็นแบคทีเรียไอ บาซิลลัสซับทิลิสเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดับหน้าต่อไว้เนี่ยบาซิลลัสซับทิลิสเนี่ยเฮามาลาดโคนนะครับแต่อันนี้มันเป็นไฟท็อป เกิดจากไอ มอดเขาเจาะแล้วมันก็ไฟท็อปเขากินซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต่อไปมันเฮาป้องกันเชื้อไฟท็อปนี่มันจะลงโคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรากเน่าโคนเน่านี่เอาใส่เอานี่ครับ บาซิลลัสเทเล่นเทราดเลยพี่น้องบาซิลลัสนี่ บาซิลลัสเทหาดโคนต้นเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย เพื่อป้องกันตรงที่เฮาขูดน่ะ บาซิลลัสทับซิลิส เทหาดเลยครับเทหาดให้ทั่ว เพราะว่าอันเขายังพันเป็นรากเน่าโคนเน่าเนี่ยพี่น้องเขาเป็นแค่ไฟท็อปเนาะ เป็นแค่ไฟท็อปธรรมดาซื่อ พ่อหลังจากเขาอยู่แล้วพี่น้องบาดนี้ เฮารักษาไฟท็อปอยู่แล้วบาดเนี่ย เฮาก็เอา พวกเจล่าตระกูลนั่นโพคาโมผาบนะพี่น้องเนาะ แบบชนิดผงน่ะ โพคาโมผาบชนิดผง บวกกันก็ไม่ท่าเร็วสิวเลยเฮาผสมคนผสมกันแล้วก็เอามาท่าพี่น้อง ท่าเพื่อ รักษาไฟท็อปต่อไปนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่ารุนแรงเกินขนาดเนาะ หลังจากนี้ดาบหน้าสิได้ผสมนั่น ยาตัวเป็นเหม็นนะพี่น้องถ้าบ่ให้นอนตายแล้วพี่น้องเนาะ ไอ้พวกมอดพวกหนังอยู่ข้างในลำต้นมัน ตอนนี้มอดอันพวกไอ้ พวกมอดมันอยู่ข้างในนะพี่น้องเนาะอยู่ข้างในลำต้นเขาอยู่ ที่นี่นะเขาเปิดออกมาอย่างที่แล้วดีเมื่อแรงเขาจะออกมาหายใจนะ เมื่อแรงเขาจะออกมาหายใจเขาจะถือยาพวกนี้เขาก็จะ ตายเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆที่นี่เขาจะมาขา พวกไก่มอดเนาะครับเนาะ ตัวยาเข้ากันนี่ครับ ไซเปอร์เมททิน ไซเปอร์เมททิน บวก โฟฟีโนฟอร์ด บวกไวฟิโคนิว บวก ฟิ โปรนิว บวกลงไปเลยครับสามอย่างเลยสามใบเขาเลยครับ มันอยู่ไหนมันอยู่ไป เอาเลยครับพี่น้องบัดนี้ ตามหน้าใส่สามอย่างเลยครับ เหม็นแน่เลยครับเด้อ คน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 เข้ากันแล้วก็ ทาไว้ ทาไว้ครับ ทาไว้สิแหละครับนี่ โอ้ หอมครับพี่น้องเอ้ยหอมคัก หอมคักหอมคัก เห็นว่าครับมันเป็นจุดจุดจุดอยู่นะครับ การมองเพิ่นนั่นเจาะนั่นก็ได้ มันสิเป็นจุดเป็นจุดอยู่ดอกครับ เหมือนคักพี่น้องเอ้ย บ่อยากบายเลยเด้อครับอันนี้ ครับเพื่อนๆ ก็สาหัสสากันอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ วิธีการของดาบหน้านี่ ก็เพิ่งเจอนะครับเนาะ มอดเจาะแล้วก็ไฟท็อปเข้าไปกินต่อเนาะพี่น้องเนาะ มอดตัวนี้น้อยเนาะพี่น้องเนาะตัวแดงๆนี่น้อยเข้าไปเจาะเป็นหูคือจัง หูเขาซ้ำหู ซ้ำเข็มนี่นะพี่น้อง ซ้ำเข็มมุดเนี่ยนะหูเขาหูนี่น้อยเข้าไป แต่ที่นี่ไฟท็อปก็เข้าไปกินซ้ำ เกิดจาก เฮาปรับปรุงดิน บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไฟท็อปก็เข้าไปกินก็ ดาบหน้าก็ใส่แบบบูรณาการเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนี่ดาบหน้าต้องมาเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกเด้อ กล้องก็จักชัดแน่บ่ชัดแน่เนาะพี่น้องเนาะต้องมาเบิ่งอีกครับว่าแผลเขาแห้งบ่ถ้าแผลเขาแห้งแล้วก็เอาไฟท็อปอยู่แล้วก็ สิใส่โพคาโมคาบวกเมทาลิซินเนาะพี่น้องเนาะ ผสมกันท่าแผลไว้บ่ให้ไฟท็อปเข้าไปกินซ้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโพคาโมคาบเนี่ยเขาก็รักษา พวกเชื้อราไฟท็อปโดยตรงอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในการทำแผล ก่อนหน้านี้ดาบหน้าก็ ขูดแผลเบิ่ง แล้วเฮาก็ เห็นหู้แล้วแล้วก็ไฟท็อปก็กินบ่สินะเฮาก็ฆ่าเชื้อโดยน้ำยาของซูเปอร์เคียเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเป็นกรดเนี่ยเขาสิไปฆ่าน้ำยาเขาน้ำยานี่สิไปฆ่าพวกเชื้อไฟท็อปเนาะพี่น้องเนาะที่มันลุกลามอยู่นั่น บ่ให้มันไปทำลายท่อน้ำเลี้ยงของอัน ต้นทุเรียนเฮา หลายกว่าเพิ่นสิมีอยู่3ชั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะบางส่วนก็ทำลายไปถึง3ชั้นแล้วบางส่วนก็ยัง ทำลายบ่ถึง3ชั้นเนาะพี่น้องเนาะยังแค่ชั้นเดียวจังซี่นะ ก็ยังพอจะฟื้นได้อยู่พี่น้อง สิเป็นลักษณะแบบใดเนี่ย พอติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ ผมจะถ่ายต้นนี้ให้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับเพื่อนๆต้นนี้แหละครับเขาก็ยังสดชื่นดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ยังสดชื่นดีอยู่ เขาก็ยังโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าไก่รักษาล่ะ เอาติดตามแล้วครับชมกันต่อไปพี่น้องว่าเขาที่ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะดาบหน้าสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะหลังจากเขาเละขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้านอนไปเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเชื้อไฟท๊อปไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาติดตามนะครับ ชมกันว่าเขาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ดาบนาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ ไปติดตามรับชมคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ